เลยแล้ว พ่อมารดาเหรอครับพ่อมารดาอยู่ที่ไหน พ่อมารดาไปรับราชการเหรอครับ ลูกอยากอยากเจอพ่อมารดาพ่ออยู่ที่ไหนล่ะครับแม่นันทยา
ตั้งสติ แล้วฟังแม่นะลูกนะ
ครับแม่
แม่ภูมิใจในตัวของลูกมากเลย
ครับท่านแม่
ลูกคือความหวังของพ่อกับแม่ ลูกนำความสำเร็จมาฝาก แม่ดีใจจนพูดไม่ออก ดีใจจนน้ำตาไหล แต่น่าเสียดายนะ น่าเสียดาย ที่ท่านพ่อมังนาราของลูก ไม่ได้มีโอกาสได้อยู่ดูความสำเร็จที่ลูกนำมาฝากพ่อในวันนี้สิ
พ่อไม่ได้อยู่
ถึงลูกจะร้องเรียกท่านพ่อมังนาราสักกี่คำ
พ่ออะไรล่ะท่านแม่
ลูกก็ไม่มีโอกาสที่จะได้พบกับท่านพ่อมังนาราของลูกอีกต่อไปแล้ว
ท่านแม่ พ่อมารดาอยู่ที่ไหน ทำไมแม่นันทยาถึงได้พูดแบบนี้ พ่อมารดาไม่ได้อยู่ที่นี่ มันเกิดอะไรขึ้นกับแผ่นดินพม่าใต้ มันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวเรา พ่อมารดาอยู่ที่ไหนครับแม่นันทยา พ่อมารดาอยู่ที่ไหน
ฟังนะลูกนะมัคยอ แม่ต้องขอโทษลูกด้วยจริงๆที่แม่ไม่ได้เล่าความจริงให้ลูกได้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นทางนี้
แม่นันทยา
ตอนที่ลูกไปร่ำเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวน อยู่ที่สำนักดาบของท่านราชครู อยู่ทางนี้ ศึกสงครามได้เกิดขึ้นลูก
สงคราม
นำโดยกษัตริย์มังสุรเดชแห่งแผ่นดินพม่าเหนือ กองทัพพม่าเหนือบุกตีพม่าใต้ จนทัพพม่าใต้แตกยับเยิน ถึงคราวความพินาศต้องมาสู่แผ่นดินเรา องค์มหาราชาและองค์หญิงศรีอังวา ทั้งสองพระองค์ทรงเดินทัพไปด้วยตัวของพระองค์ท่านเอง ผลสุดท้าย ท่านโชคร้ายลูก ทั้งสองพระองค์ทรงสิ้นพระชนกลางสนามรบ แล้วคนที่โชคร้ายต่อมา นั่นก็คือท่านพ่อมังนาราของลูก ท่านพ่อของลูกถูกไอ้มังสุรเดชมันจับตัวได้
พ่อมารดา
แล้วมันก็พาท่านพ่อของลูกเข้าสู่เมืองพม่าเหนือ
แม่นันทยา พ่อมารดายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ แม่ไม่มีโอกาสได้ดูข่าว ไม่มีโอกาสได้เจอเจอท่านพ่อของลูกเลย แต่ที่แน่ๆท่านพ่อของลูก ตกอยู่ในกำมือของไอ้มังสุรเดช ท่านพ่อของลูก จะอยู่หรือตาย ก็ขึ้นอยู่กับไอ้มังสุรเดช แห่งพม่าเหนือเพียงคนเดียวเท่านั้นนะลูก
ไอ้มังสุรเดช
แม่ครับ
มังสุรเดช
สร้างความแค้นใจกับเจ้ามังคยอครับ
เฮียตัวพี่
ไอ้พวกชาวพม่าเหนือ
ใจเย็น
ฟังแล้วก็เชื่อสาเหตุ
ใจเย็น
พ่อไปอยู่ต่างประเทศเพราะเจอเหตุมหัน
แม่ครับใจเย็นครับ
ก็เพราะไอ้มังสุรเดช
เฮ้ย
มันคือสาเหตุที่ก่อ
ยังไม่ได้กินข้าวนะ
รู้ความจริง อยากวิ่งห่อ อยากเอาของ มันมาหัน ป่านนี้พ่อคงท้องระทม
ใจเย็นเพื่อน
อยู่ในกรม ราชทัณฑ์
ใจเย็นก่อนเพื่อน
มึงจับพ่อมันเลยนะเฮ้ยจับพ่อมันไอ้คนชั่ว
อย่าไปลูกกลับ
แม่ครับ
มาสุรเดช
มาก่อน
แม่อย่าคิดมาก ขอบคุณครับ
ไอเบลเอามาให้กูอะ
อ๋อไอ้นั่นนะ
ยอมพี่ลูกที่ไปตายอีกคนหนึ่งด้วยสิลูก
แม่ไม่ต้องคิดมากแม่กลับไปบ้านก่อนนะแม่ไม่ต้องคิดมากแม่เข้าบ้านเถอะที่มาคยอเนี่ยเดี๋ยวต้องกลับมาสักวันหนึ่ง แม่ไม่ต้องห่วงให้มาคยอเดี๋ยวฉันจะไปเคลียร์กับเพื่อนที่มาคยอก่อน